เมื่อบุคคลใดก็ตามที่เขาทำบุญให้ทาน ก็ให้เราเนี่ยทำปัตตานุโมทนามัย อนุโมทนาบุญกับเขา อย่างเขาเข้ามาฟังธรรมะอยู่ในขณะนี้ อ่า เขาแชร์ธรรมะมาให้เราดู เราก็อย่าไปอคติกับเขาว่า โอ้ ฟังธรรมะสร้างภาพ มันจะไปดีอะไร จิตใจมันจะไปดีอะไร นู่นนี่นั่นไปอีกนะ ให้เราเนี่ยอนุโมทนากับเขา ขอบคุณนะ ยินดีด้วยนะ ที่แชร์ แชร์ธรรมะมาให้ฉันได้ฟัง ให้มีสติปัญญาที่กระจ่างแจ้ง ขอบคุณนะ ที่ไปทำบุญมาแล้วเอาบุญมาฝาก ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ พูดเสร็จปุ๊บก็สาธุท่วมหัว อาญาติโยมลองทำตามอาตมา พนมมือขึ้นนะ มีโยมท่านหนึ่ง ไปทำบุญมา โดยการไปช่วยเช็ดพระพุทธรูปกวาดลานวัด อ่ะ เรามาอนุโมทนาบุญกับเขาด้วยกัน นี่ สาธุ การอนุโมทนาก็คือการพอยินดี นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนเราว่าปัตตานุโมทนามัย พอยินดีกับคนอื่นที่เขาทำความดี ไม่โกรธไม่อิจฉาริษยาเขา ด้วยกรรมที่ไม่อิจฉาริษยานี่แหละญาติโยมทุกท่าน เกิดมาเป็นมนุษย์นะ เทวดาก็รัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครอง มนุษย์ก็เป็นที่รักนะ ไปอยู่ที่ไหนนี่ ใครเขาก็ชื่นชม มีเดช มีอำนาจ มีอานุภาพมาก เป็นผู้ที่มีความสุข กินอิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอน นะ ธรรมะฟังง่ายๆ สบายๆ ก็พอสมควรแก่เวลา ขอมอบพรนี้ให้กับญาติโยมทุกท่าน พรนี้นะ ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้ไร้โศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศีล มีสุขร่ำรวยพ้นทุกข์ ทุกท่านเทอญ อ้าว ใครแชร์ ใครพิมพ์สาธุ ใครกดไลค์ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะโยมเด้อ สาธุ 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 อนุโมทามิ